สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาชมรถเกี่ยวกันต่อนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ตัว A ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เปิด สี่แสนหกหมื่น ครับ โอ้ต่อมาคันใหญ่เลยครับ ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ คันนี้ สองพันยี่สิบ ใช้งาน หกร้อย ชั่วโมง เปิดที่ ห้าแสนห้าหมื่น ครับ ตู้แอร์ด้วยนะ สวยๆเลย ต่อมาก็ เก้าสาม จี ครับ ปี สองพันยี่สิบ ใช้งาน เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง คันนี้เปิด ห้าแสนสามหมื่น ต่อมาก็ เก้าสาม จี นะครับ เหมือนกัน สองพันยี่สิบ ห้าแสนครับ คันนี้ ดี ซี เก้าสาม จี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้ใช้งาน หกร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง เปิด ห้าแสนหนึ่งหมื่น คันนี้ก็ เก้าสาม จี สองพันยี่สิบ ใช้งาน แปดร้อย กว่าชั่วโมงครับ เปิด สี่แสนเก้าหมื่น นี่ครับ เก้าสาม จี มีอยู่ประมาณ มีเจ็ดคันครับ ตู้แอร์สองคัน ฝั่งนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าเขายังไม่เข้าประมูลนะ น่าจะรอรอบถัดไปนะครับ คันที่จะเข้าประมูลก็จะจอดเรียงไว้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลรายละเอียดแปะไว้นะครับ อันนี้ก็คือคันที่จะเข้าประมูล มีแมคโครด้วยครับ โอ้คันนี้ ยู สามสิบห้า ครับ ปี สองพันสิบเก้า เปิดที่ สามแสน นะครับ ใช้งาน ห้าพันเก้าร้อย ชั่วโมง แล้วก็แมคโครอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ก็ ยู ห้าสิบห้า ครับ ปี สองพันยี่สิบ ใช้งาน เก้าร้อยสิบห้า ชั่วโมง เปิดที่ หกแสนเก้าหมื่น มีแมคโครสองคันครับ ต่อมาก็จะเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ ครับ ตู้แอร์นะคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า ใช้งาน หกร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงครับ เปิดที่ หกแสนสามหมื่น ตู้แอร์ครับ อีกคันหนึ่งก็เป็น หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ เหมือนกัน แต่คันนี้ไม่มีตู้แอร์นะ สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ ครับ ใช้งาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง เปิดที่ สี่แสนสองพัน บาท นี่ครับ รถเกี่ยวก็มีประมาณนี้นะครับ ที่จะเข้าประมูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ก็ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทางเพจนะครับ รายละเอียดเรื่องการประมูลนะ วันที่จะประมูลก็ เขาจะแจ้งลงในเพจเลยนะครับ ใครที่ สนใจอยากจะมาดูรถก็ มาดูได้ก่อนวันประมูล สาม วันนะครับ ส่วนวันประมูลเขาจะแจ้งลงในเพจนะครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนรถไถนะ เดี๋ยวดูรถเกี่ยวก่อน โอ้ คันนี้แต่งมาแล้วครับ เป็น เกลียวเลด เกลียวเลดปากคอเลดนะครับ ตู้แอร์ด้วย แต่ยังไม่เห็นแปะ รายละเอียดนะ น่าจะยังไม่ได้ประมูลนะครับ นี่ครับรถไถ คันนี้ สองพันสิบเจ็ด คันนี้ แอล ห้าสิบ ครับ สองพันสิบเจ็ด ชั่วโมงการใช้งาน ไม่ได้บอกมาครับ เปิดที่ สองแสนหกหมื่นหกพัน นี่ครับ อันนี้ราคาเปิดนะ คันนี้น่าจะตัวเปล่านะครับ ไม่มีอุปกรณ์ครับ โอเค คลิปนี้ก็พาชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาชมในส่วนของรถไถ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า รุ่นไหนขายราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราชมในคลิปหน้านะ เนี่ย คลิปนี้ได้พาชมในส่วนของรถเกี่ยว สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะตามมาดูก็ ก็ต้องไปดูในเพจนะครับ ไปดูในเว็บของเขาก่อนนะครับ ว่าเขาจะเปิดประมูลวันไหนนะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้ชมรถก่อนวันประมูลสามวันนะครับ เราต้องไปดูข้อมูลก่อนว่าเขาจะประมูลวันไหน แล้วเราก็สามารถมาชมรถนะครับ ก่อนวันประมูลได้สามวัน อยู่ในตัวเมืองโคราชเลยนะครับ อยู่แถวแถวโกบนเฮาส์นะครับ อยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ